อ้าวนะครับ ด้วยความที่อาจารย์เป็นคนละเอียดนะครับไม่ยอมจบง่ายๆ ไม่จบง่ายคือว่า มัน ที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีจิตดวงเนี่ยมีจิตดวงหนึ่งทำหน้าที่นึกถึงอารมณ์ เหมือนกันใช่ไหมครับที่เราเรียนคือปัญจทวาราวัจนะ ทำหน้าที่นึกถึงอารมณ์ทาง ปัญจทวารวิถี แล้วจิตดวงนี้คือมโนทวาราวัจนะก็ทำหน้าที่นึกถึงอารมณ์เหมือนกัน แต่ทางมโนทวารวิถี ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้คำว่านึกถึงอารมณ์เนี่ยมันอาการเป็นไปเหมือนกันไหม ไอ้การนึกถึงอารมณ์ของปัญจทวารปัญจทวาราวัจนะจิตกับการนึกถึงอารมณ์ของมโนทวาราวัจนะจิตเนี่ยมันเป็นไปเหมือนกันไหม ถ้าตอบไปเหมือนแปลว่ารู้ดิว่ามันต่างตรงไหน ครับ ตอบถูก
นี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องครับถูกต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเกือบเกือบจะให้ร้อยแล้วขาดไปอีกนิดเดียว ก็คืออย่างการนึกถึงอารมณ์ของปัญจทวาราวัจนะจิตเนี่ยมันมีการกระทบกันระหว่าง อารมณ์กับประสาทซึ่งเป็นทวารนะครับ มันจะนึกถึงได้ต่อเมื่อความปัจจัยก็คือว่าเมื่อมีอารมณ์คือรูปเป็นต้นเนี่ยมาถึงคลองทวารก็คือมาถึง ระยะที่ประสาทตาจะรับกระทบได้พูดง่ายๆคือมีการกระทบกันระหว่างอารมณ์กับประสาทเนี่ย ก็จะเกิดจิตดวงนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้จิตดวงนี้ เกิดขึ้นมาปรารภอารมณ์นั้น นะครับแต่ที่พี่อ้อยตอบไม่ผิดก็คือทางมโนทวารวิถีเนี่ยก็นึกถึงอารมณ์เหมือนกันแต่มันมีสองลักษณะ สองลักษณะคือว่ามันมีความเป็นไปอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างนี้ก็มีคืออย่างแรกเนี่ย มันเป็นไปต่อจากทางปัญจทวารวิถี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นไปต่อจาก ทางปัญจทวารวิถีถามว่าทำไม มโนทวารวัจนะจิตเนี่ยถึงไปปรารภอารมณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ก็ตอบว่าไอ้ความเป็นไปก่อนหน้านั้นแหละอย่างพูดถึง เราเกิดการเห็นขึ้นก็คือถ้าภาษาธรรมะแล้วกัน เวลาพูดถึง เกิดจักขุทวารวิถีจิตจากจักขุทวารวิถีจิตเกิดขึ้นมาปุ๊บ วิถีนี้หมดไปปุ๊บ เป็นธรรมดาเลยว่าจะต้องมีมโนทวารวิถีรับต่อ ใช่ไหมครับ ถ้าจะถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นไปอย่างนั้น นะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นจักขุทวารวิถีเนี่ย วิถีนี้มันรู้แค่รูปอย่างเดียวใช่ไหมครับเราก็จะทำหน้าที่ก็คือมีรูปเป็นอารมณ์ว่าง่ายๆเถอะแต่ในความรู้สึกเราอะเวลาเรามองไปปั๊บ เราเห็นรูปแล้วเราก็รู้เลยว่าคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร อย่างเงี้ยไอการที่เรารู้อย่างนั้นได้เนี่ยมันคือ จิตทางมโนทวารวิถีนะครับแต่ว่าเขาอาศัย รูปก็คือมีรูปอดีตเป็นอารมณ์นั่นแหละเป็น คือด้วยความที่มันเกิดขึ้นไปรวดเร็วอ่ะคือมีรูปเป็นอารมณ์แต่แล้วก็ประมวล ถึงรู้ได้ว่าอ๋อคนนี้ชื่อนี้นะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเป็นไปต่อจากปัญจทวารวิถีแล้วเนี่ย ไอตัวมโนทวาราวจนะเนี่ยก็จะรู้อารมณ์ จากวิถีก่อนหน้านั้นคือไปรับอารมณ์ต่อเพียงแต่ว่าอารมณ์เป็นอดีตเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความไหว ถามว่าเพราะเราเราเรียนมา เราคงเคยเรียนมาแล้วอ่ะการที่เพราะก่อนที่เกิด ก่อนที่จะเกิดไอ้จิตที่ทำหน้าที่อวัจนะยังไงยังไงภวังค์ก็ไหว แต่ไหวด้วยเหตุอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงทางปัญจปัญจทวารวิถีเนี่ยมันไหวเพราะว่าอารมณ์มาถึงคลองทวารก็เป็นเหตุให้ภวังค์ไหว ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิด ในกรณีที่เกิดมโนทวารา มโนทวาราวัจนะจิต เกิดขึ้นมาจริงๆพูดท่านไปจริงๆถ้าจะพูดให้ถูกก็คือมโนทวารวิถีจิต ที่เกิดต่อจากปัญจทวารวิถีจิตเนี่ย ก่อนหน้าจะเกิดมามโนทวารวิถีจิตเนี่ยภวังค์มันต้องไหวก่อนมันก็ไหวด้วยอารมณ์ที่ก่อนหน้านั้น นี่คืออย่างหนึ่ง นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีอารมณ์อะไรมากระทบประสาทเลย ใช่ไหมครับเรานั่งอยู่เฉยๆเราก็นึกถึง เมื่อสองสามวันก่อนเราไปคอนเสิร์ตมานึกถึงนักร้องเขาร้องเพลงเพราะจังเลยอย่างเงี้ย ตอนนั้นไม่มีอารมณ์อะไรมาถึงไม่ถึงไม่มีอารมณ์อะไรมาถึงข้องประสาทเลยนะ มโนทวารเนี่ยเป็นนึกถึงเอง นะครับ มีนึกถึงเอง เป็นอารมณ์อดีตเหมือนกันแต่มันไม่ผ่านทวารไง ไอ้นี่มันไม่ต่อเนื่องไงมันไม่เป็นสันตติไม่เป็นสันตติใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นสันตติไง
ไม่เป็นสันตติ
อ่า
สันตติ
สันตติอ่า ไม่ต่อเนื่องกันอ่ะมันไม่ดูอยู่ในในกะในเรียกว่าเขาใช้คำนี้ไม่รู้จะใช้คำอื่น
ครับมันไม่สืบต่อกันน่ะ วิธีไม่สืบต่อ
นึกศัพท์ไม่ถูก ครับ ทีนี้ มันก็ ไปเที่ยวไปนึกถึงนั่นนึกถึงนี่โดยที่อารมณ์นั้นไม่ปรากฏคือตอนนั้นเราอาจจะอ้าวพูดง่ายๆให้เห็นภาพคือเรา ปิดตาเราไม่ได้ลืมตา เราก็นึกถึงภาพสถานที่ที่เราไปมาเมื่อสองสามวันก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยก็คือนึกถึงทางใจโดยตรงเลย อย่าเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมาเลยว่า ก่อนที่จะเกิดมโนทวามโนทวาราวัชนะจิตปรารภอารมณ์ให้นั่นน่ะ ที่ว่านึกถึงสถานที่เราเคยไปเนี่ย เพราะว่ามันต้องไหวก่อน ใช่ไหมครับจิตตรงนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้ มันเกิดปัญหาว่ามันไหวได้ยังไง ก็มาคำตอบอย่างพี่พี่อ้อยว่าไหวเพราะความคุ้นเคยในอารมณ์ทั้งหลายในอดีตของเรานะเป็นเหตุเพราะว่างไหว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคุ้นเคยในอารมณ์ในอดีตนะครับว่าเราคุ้นเคยอารมณ์
อดีต
เป็นเหตุให้ภวังค์ภวังค์ไหวคือภวังค์ที่เป็นที่จะก่อนหน้าที่จะเป็นไปทางมโนทวารวิถีครับ ข้อสังเกตง่ายๆคือว่า ข้อสังเกตง่ายๆคือว่า เวลามโนทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เป็นตามความประสงค์เรานะ มันไม่ใช่เรานึกอยากจะคิดอะไรเราก็คิดได้นะบางทีไอ้เรื่องที่เราไม่อยากคิดนะมันดันทะลึ่งคิดมาเฉยๆอย่างนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านบอกว่า อารมณ์ที่บอกว่าอารมณ์ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ที่เป็นเหตุให้ภวังค์ไหว แล้วไหวภวังค์ไหวแล้วเนี่ยเวลามโนทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นนะไม่จำเป็นต้องรู้อารมณ์นั้นรู้อารมณ์ก็ได้อะไรก็ได้มันสเปซสปะไป นะครับ อืม
เหมือนกัน
เหมือนกันไม่ว่าอารมณ์จะเป็นอดีตอนาคตอะไรเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไออารมณ์ที่เป็นเหตุให้ภวังค์ไหวซึ่งลักษณะนี้มันต่างกัน กับความเป็นไปทางปัญจทวารวิถีไง ทางปัญจทวารวิถีไม่ใช่อย่างนั้นคืออารมณ์อะไรก็ตามที่เป็นเหตุให้ภวังค์ไหว จิตถัดมาเนี่ยจะรู้อารมณ์นั้น อ่าแต่ลักษณะความเป็นไปของมโนทวารวิถีไม่ใช่อย่างนั้น นะครับไม่อยู่ในอำนาจเราเลย
นึกเก่าดื้อๆนึกนึกขึ้นมาเลยนะ
เออ คือไม่บางทีไม่อยากนึกมันก็นึกถึง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นึกขึ้นมาเองปรารภขึ้นมาเฉยๆก็ผมเคยพูดฟังแล้วนะตรงนี้นะจำได้ไหมเอ่ยหรือลืมหมดแล้วไม่รู้ที่บอกว่ามีอยู่สองสามอย่างนะครับที่ว่าเป็นเพราะว่าเสพคุ้นเป็นเพราะว่า อ่าอะไรอ่ะคือเป็นอารมณ์คุ้นเคยกันมาแล้วก็อยู่ๆก็ระลึกขึ้นอย่างเงี้ยสองสามข้อจำได้ไหมฮะจำไม่ได้ก็แล้วกันไปเถอะขี้เกียจพูดใหม่
อืม ฟังแล้ว
ก็
ยังไม่ยังไม่เรียกครับยังไม่ใช่ครับ
อ่า ฟุ้งอันนั้นต้องเป็น
เพราะว่ามันมันหน้าที่ต่างกัน
อุทธัจจะ ครับ
เดี๋ยวต้องไปเรียนเรื่องเจตสิกครับ
อืม
พี่หนูเล็กเวลาเรียนเรื่องเจตสิกเราจะเข้าใจลักษณะว่าไอ้นึกถึง กับไอ้วิตกเป็นยังไงวิตกมันก็นึกเหมือนกันแฮะ
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างอะไรกับพวกมโนทวาราวัจนจิตที่ทำหน้าที่นึกถึงอย่างเงี้ยครับ
คุณจ๋างั้นอารมณ์ทางมโนทวารวิถีนี่ก็คือมีสองทางก็คือหนึ่งล่ำมาจากปัญจทวารวิถี
ครับ
ครับ
โดยที่เกิดในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ก็คือเกิดต่อกันเกิดต่อกันแต่อารมณ์นี่ไม่ใช่ปัจจุบันแล้วเพราะว่าอารมณ์ปัจจุบันเนี่ยคือทางปัญจทวารวิถีเป็นอารมณ์ปัจจุบัน
ไม่ไม่
เป็นเหตุปัจจุบัน ไอ้มโนทวารวิถี
เป็น
พูดอย่างนั้นก็ได้นะ
เป็นเป็นเป็นปัจจุบันสันตติพูดงี้ง่ายกว่าเป็นปัจจุบันสันตติเพราะมันสืบต่อจากอารมณ์ปัจจุบันที่เพิ่งรู้ทางปัญจทวารแต่มันดับไปแล้วนะฮะดับไปก่อน
อ่า
พอจบปัญจทวารเขาก็ดับไปอารมณ์นั้นหมดไปตกภวังค์ก่อนแล้วอันนี้ก็ไป ก็นึกอีกแล้วแหละแต่ว่านึกยังไงก็คือไปนึกอารมณ์ที่เพิ่งรู้ไปหมาดๆทางทวารตาเป็นต้นอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้อีกทางหนึ่ง คือ
ดูที่
ครับ
นึกเอา
อ่าอยู่ๆลอยๆนึกเอาเรื่องอดีต
ใช่
ปัญจทวาร
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย ระลึกขึ้นมาได้ปรารภขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยนะ
เพียงแต่ท่านเน้นว่าไอ้ที่ปรารภมาเฉยๆเนี่ยไม่ด้วยอำนาจไม่ด้วยอำนาจของของเรานะ ไม่ใช่ด้วยอำนาจของเรานะมันแล้วแต่ว่ามันจะนึกนั่นนึกนี่ไม่งั้นเราก็นึกไม่งั้นเราก็ตั้งตั้งอัตราไว้ได้ถือว่า
อ่า
เราเรียนธรรมะมาตั้งเยอะนี่ไอ้เรื่องไม่ดีเราไม่นึกถึงเราจะนึกแต่เรื่องดีๆอย่างเงี้ยมันตั้งได้ที่ไหนล่ะครับ
ใช่ ใช่
ส่วนมากเราจะนึกถึงเรื่องไม่ดีนั่นแหละเยอะ
คือคือท่านปฏิเสธอัตตาเพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดว่าเป็นเพราะปัจจัยนะมีปัจจัยอย่างนั้นอย่างนี้ความเสพคุ้นบ้างความอะไรบ้างพูดมาสองสามข้อฮะ
อืม เราทำเราทำตัวเองทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครทำให้หรอก
อาจารย์ติ๊กถาม
อาจารย์ อาจารย์นึกถึงนี่บางครั้งมันก็เหมือนเราจงใจจะไปนึกถึงนะคะ
ไม่ใช่ถ้ามันได้มันอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นประจวบอีกด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับมีปัจจัยหลายอย่างนะฮะปัจจัยหลายอย่าง
อ่า เวลาท่านเวลาเรียนเนี่ยมันมันต้องเรียนเรื่องเกสีนั่นแหละครับเวลาเราเรียนเราต้องพูดถึงสติ
ครับ
อ่า เราจะคิดตามลำดับได้งั้นได้มันต้องสติเราต้องเข้มแข็งไง
อาจารย์ติ๊กถามว่ามันเป็นแบบจิตใต้สำนึกใช่ไหมมันไม่ไอจิต
ไม่มี
จิตใต้สำนึกนี่เป็นภาษาทาง
พุทธศาสนาไม่มีจิตใต้สำนึก
ทางแพทย์ทางอะไรไปใช่ไหมฮะ
ฮะ
ไม่มีจิตใต้สำนึกไม่มี
ในทางศาสนาไม่มีเรื่องจิตใต้สำนึกครับ
เพราะว่า ต้องมาอธิบายว่า
มันอยู่ใต้ได้ยังไงอ่ะ
ถ้างั้นสำนึกคืออะไร <laughs> ไอ้สำนึกคืออะไรแล้วก็อยู่ใต้สำนึกอีกทีมันคืออะไร
จิตมันเกิด มันจิตมันเกิดขึ้นทีละดวงอ่ะ
อันนี้เป็น ทางแพทย์ conscious subconscious ไอ้นั่นอีกอย่างหนึ่ง ทางธรรมะไม่มี ธรรมะไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีธรรมะเราไม่มีฮะไม่มีว่า ไม่ใช่ฟุ้งฮะถ้าฟุ้งนี่เป็นอกุศลเป็น เป็นอุทธัจจะ
คือมิถีแล้ว
อ่าเป็นอุทธัจจะคือเป็นความฟุ้งซ่านเป็นอกุศลไปแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ไม่ใช่ว่าฟุ้งขึ้นคือเขาเขามีหน้าที่ของเขาอะโดยปรารภอารมณ์โดยไม่มีใครเป็นไม่มีไม่มีใครที่จะเป็นคนทำอะไรขึ้นมามันมีปัจจัยของเขาปัจจัยมันก็คือสั่งสมมา โอ้โหว่ากันปัจจัยกันยาวเลยเพราะว่ามันมีทั้งหลายปัจจัยเคยเสพมาเคยสั่งสมมามีอัธยาศัยมาหรือว่าคุ้นเคยกับอารมณ์นั้น อะไรเงี้ยนะฮะ หลายอย่างอยู่ๆก็ไปปรารภ ความหมกมุ่นก็ใช่สมมุติว่าเรา วันนั้นทั้งวันเราเอาแต่ทำอย่างเงี้ย วัน ใช่สมมติว่าวันนั้นเนี่ยเกิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องทำหมกมุ่นอยู่แต่อย่างเงี้ยนะฮะ พอถึงเวลากลางคืนจะนอนมันก็ไปคิดถึงแต่ไอ้เรื่องที่ทำมาเมื่อกลางวันก็เป็นไปได้ถามว่าเรา เราจงใจไหมที่จะไปคิดถึงมันนะ
เอาแต่อย่างนี้อย่างที่
นะ ใช่เป็นอุปนิสัยปัจจัยอันนี้ยอดเลยใช่ใช่ถูกถูกอันนี้ถูกฮะถูก
ก็ไม่ว่าอะไร ก็เล่น ก็เล่นพี่นุตอบกำปั้นทุบดินผมก็ต้องหัวเราะดิ
ถูกถูกถูก
ก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินยังไงก็ต้องถูก มันยังไงก็ต้องถูกตอบคำถามคำตอบนี้ครับ
เป็นเป็นอุป <laughs> ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับเมื่อกี้ พูดพูดถึงว่าไม่ใช่อะไรนะ อ๋อไม่ใช่ปุเพกตามุตตาเป็นเรื่องระลึกชาติ
เพราะเพราะ ไม่ถ้าผมผมถ้าผมสงเคราะห์นะจริงๆเนี่ยคำว่าจิตใต้สำนึกอ่ะจริงๆมันน่าจะเป็นภวังค์นะครับน่าจะเป็นก็เป็นภวังค์
อ่าถูกถ้าสงเคราะห์
น่าจะเป็นภวังค์ถ้าในความหมายของศาสนานะครับ
ถูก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  ถูกคือ คือถูกถ้าจะถ้าจะสงเคราะห์ว่าไอ้จิตใต้สำนึกน่ะมันจะเป็นอะไรมันก็น่าจะไปเปรียบกับภวังค์ ถูกไหมเหมือนกับว่าเออจิตใต้สำนึกเราเป็นอะไรแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เหมือนทีเดียวเปี้ยนะ เพราะว่าเรารู้ว่าภวังค์เนี่ยอารมณ์มันมีอย่างใดก็อย่างหนึ่งตลอดชาติเราเราเป็นอย่างนั้นไง
ไม่แต่ ไอการที่ประสิทธิภาพของภวังค์มันต่างกันคนเราประสิทธิภาพภวังค์มันต่างกันไอความคุ้นเคยการการสั่งสมมันต่างกันมันอยู่ที่ภวังค์ไง ภวังค์มันเขาพูดเสมอว่าภวังค์เป็นคนขึ้นเป็นคนขึ้นวิถีนะเป็นตัวขึ้นวิถีนะไม่ใช่จิตอื่นขึ้นวิถีนะ ภวังค์ขึ้นวิถีนะ เพราะนั้นแต่ว่าเวลาขึ้นวิถีเนี่ยทำไมมันต่างกันไอ้ความคิดเห็นของคนเราในอารมณ์เดียวกันมันต่างกัน
อาจารย์พูดว่าภวังค์ขึ้นวิถีเนี่ยหมายความว่าจิตทุกดวงคือภวังค์
จิตทุกดวงคือภวังค์ไหมงั้นใช่
แล้วแล้วมาขึ้นวิถี
ใช่แต่ว่า
ละอารมณ์เก่าแล้วมาขึ้นวิรับอารมณ์ใหม่
มารู้อารมณ์
ที่เวลาเวลาเราอารมณ์ใหม่เนี่ยก็ไป ทำบทบาทอย่างอื่น
เอ่อ
ไปรู้อารมณ์อย่างอื่น
แต่ก็คือจริงๆแล้วทำโดยโดยธรรมชาติของเขาโดยโดยแต่ก่อนอ่ะ เขาเป็นภวังค์อยู่แล้ว
แต่ก่อน
ก็หมายความว่าก่อนหน้าที่จะมาขึ้นวิถีไงเขาเป็นภวังค์อยู่ไง
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจริงๆแล้วมันก็คือภวังค์จริงๆเพียงแต่มันทำหน้าที่อื่นใช่ไหม
ใช่ครับไม่งั้นเราก็ตายดิเพราะว่าว่ามันหายไปไหนครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ารู้อารมณ์เดียวไอ้ที่อารมณ์นั้นแหละทั้งชาติใช่ไหมฮะเราเรียนมาแล้วเนี่ยกรรมกรรมนิมิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นภวังค์ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่รู้อารมณ์นั้นไปรู้อารมณ์อื่นนั่นแหละเขาเรียกว่าขึ้นวิถี มีแค่นั้นเอง
เออ
อ่าแค่นั้นแหละมันก็แค่นั้นเพราะนั้นผมไม่อยากจะมาเทียบว่าไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันยังไงกับธรรมะเพราะมันคนวิชาการ
คนละอย่างกัน
คนละวิชาการกันไปไปเทียบกันไม่ได้ทีเดียวเพราะ ไม่ได้หรอกมาเทียบกันไม่ได้นะฮะ
ผมผมแกล้งเทียบเองนะครับ ผมแกล้งเทียบเองนะ
อ้าวปัจจัยต้องเป็นอุปนิสัยปัจจัยคือมันมันเป็นที่ตั้งอันหนักแน่นแล้วก็มาเกิดขึ้นแล้วเกิดปรารภขึ้นมา
นี่
นี่แหละครับเราปรารภอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ใช่ แต่ว่าปุพเพกตบุญญาตาเป็นอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยคือมีเจตนานะเรามีอธิการในการที่จะเจริญฌานเสร็จแล้วก็เกิดอภิญญาแล้วก็พิจารณาว่าเอ้ยอยากจะรู้ชาตินั้นชาตินี้ต่อไปแล้วลึกชาติอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นไปด้วยมีอธิการนะคือมีความตั้งใจ นะในการตั้งใจที่จะเข้าฌานแล้วก็เจริญเอ่อเกิดอภิญญาจิตขึ้นแล้วก็แล้วก็รู้ถึงชาติอดีตเห็นไหมฮะอันนี้มันคือมาโดยความจงใจอ่ะ นะมีมาโดยความจงใจนะอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่มโนทวาร อันนี้คือเกิดเป็น ปุพพปุเพนิวาสานุสติญาณใช่ไหมฮะอันนี้ถามถึงตัวนี้เปล่าหรือว่าถามถึงตัว
คนละตัวกันคนละตัวครับ
อันนั้นเป็นปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้นะ
เห็น ไม่อยากนอกเรื่องเลยครับผมชวนคุยนอกเรื่อง อาจารย์เคยอาจารย์เคยบอกครับว่ามีคนเคยถามอาจารย์ว่าอยากเนี่ยอยากจะเลิกเลิกชาติได้ทำยังไง
เออ
มันจะไม่ยากเลย แต่ที่อาจารย์บอกว่าไม่ยากมันยากก็ระลึกสิว่า เมื่อกลางวันนี้เรากินอะไร
ก็ใช่
เมื่อเช้านี่เมื่อเช้าวันนี้เรากินอะไรแล้วก็ลึกไปเรื่อยๆนะ
เออใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เมื่อวันก่อนเรากินอะไรเมื่อวานก่อนตอนเย็นอ่ะเมื่อวานเย็นเรากินอะไรเมื่อวานกลางวันเรากินอะไรเมื่อวานเช้าเรากินอะไรไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วได้เป็นเดือนเดือนเนี่ยมีโอกาสเลย
ฝึกไปฝึกฝึกไปเรื่อย
ที่อาจารย์พูดนะที่ว่าพี่เคยเห็นใน พระคัมภีร์วิสุทธิมรรควิธีปฏิบัติอะไรสักอย่างที่ว่านึกย้อนไปย้อน
ใช่ครับถ้าระลึกชาติได้ไงเป็นให้ระลึกชาติได้
ก็ท้อซะก่อนเพราะว่าจำไม่ได้ว่าเช้ากินอะไรจำไม่ได้ เลยไม่เอาดีกว่าใช่ไหม นั่นแหละ
อ่าทีนี้เราก็เออจบเราก็เข้าใจแล้วว่าไอ้ตัวการนึกถึงอารมณ์ของมโนทวารมโนทวาราวัจนะเนี่ยมันก็มีความเป็นไป ทางปัญจทวารเอ่อปัญจทวาราวัจนะ ด้วยอาการอย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าพี่อ้อยเรียนมาดี ถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แล้วเนี่ยท่านก็มาพูดถึง อันนี้ผมไม่เข้าใจครับ แล้วท่านพูดถึงว่ามีความเป็นอย่างนั้นเป็นปัจจุปฐานไอ้ความเป็นอย่างนั้นนี่คืออะไรครับ ท่านก็ไม่ได้อธิบายนะผมก็เอ๊ะมันคืออะไรพูดไม่ถูก ไอ้ความเป็นอย่างนั้น
ท่านไหนฮะอาจารย์
น่า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบจากล่างครับ
อืม
หน้าเดิมใช่ไหม
หน้าเดิมสิบจากล่างครับ เป็นยังไงครับมีความเป็นอย่างนั้นเป็นปัจจุปฐานเนี่ย
เออ
ผมไม่เข้าใจ
เขา อ่านเข้าใจไหมครับ
รู้แจ้งอารมณ์
เอออ่านเข้าใจไหมท่านท่านว่าอย่างเงี้ยทำไมถึงได้บอกมีความเป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นเป็นรถ
อ่า
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
เอาก็มาจากนี่ฮะมาจากเป็นรถนั่นแหละ
ครับ
ก็คือมีการรู้แจ้งเพียงแต่รูป นั่นแหละครับก็มีความรู้แจ้งเพียงแต่รูปนั่นแหละเป็นปัจจุปฐาน
อืม อืม
ก็คือเขาก็ย้อนคำพูดของเก่านั่นแหละที่ว่าเป็นรถนะครับก็คืออันนั้นแหละ
อืม
นะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากทีนี้
เอาเอาเอากิจมันเป็นปัจจุปฐานเหรอครับ
ครับคืออย่างนี้ถ้าเป็น อันเนี้ยในฉบับพม่าไม่ปรากฏเพราะฉะนั้น ถ้าดูในวิสุทธิมรรคนะที่อาจารย์อาจารย์โบพูดไปแล้วคือ ในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านจะพูดบอกว่า มีการตัดสินอ่าถ้าตัดสินมันต้องทางปัญจทวารถูกไหมฮะแล้วก็มีการนึกถึงอารมณ์ อันนั้นก็ต้องเป็นทางมโนทวาร อันนั้นแหละเป็นกิจเป็นกิจคือเป็นรสนะเป็นรสซึ่งเป็นกิจ แล้วท่านก็บอกว่า ไอ้ส่วนที่เป็นปัจจุบันคืออาการปรากฏเนี่ยมันก็คือมีความเป็นอย่างนั้นมันก็คือเนี่ยครับกลับมาพูดท้าความไอ้ตัวนี้อีกทีก็คือว่ามีการตัดสินแล้วก็มีการนึกนะนั่นแหละครับอันนั้นเป็นอาการปรากฏ
อืม
อันเดียวกัน ท่านพูดย้อนทวนความเท่านั้นเองไม่มีอะไรพิเศษเพราะผมเจอมาเยอะแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยในในอย่างอื่นเนี่ยเขาพูดอย่างเนี้ยที่จริงก็คือพูดทวนความของเก่ามีความเป็นอย่างนั้นแหละมาเป็นอาการปรากฏด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่แต่กิจอย่างเดียว แค่นั้นเองฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ
อ๋อ อ๋อครับ เงี้ยถึงต้องคุยกันสองคนไง <laughs> ต่อมานะครับท่านบอกกิริยากิริยาอเหตุกะมโนวิญญาณธาตุนั้น เป็นสาธารณะแก่สัตว์ผู้มีจิตทั้งปวงในภพสามนะครับ อันชื่อว่าจะไม่เกิดขึ้นแก่ผู้มีจิตบางคน บางคนได้ก็หาไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านเทียบกันไงว่า อย่างตัว อ่า
อาสิตุปาทะอ่า
อย่างตัวมโนทวาราวัจนะไอ้
อ๋อ
ไอ้ตัวที่มีจิตเหมือนกันนะไอ้ตัว
อ๋อ
ปัญจทวาราวัจนะจิตเนี่ย เราจะพบว่าถ้าจะเกิดเนี่ยก็เกิดใน เกิดในภูมิที่มีรูป
อืมครับ
นะครับภูมิไหนมีรูปภูมินั้นเนี่ยจะมี
ปัญจทวาราวัชนะ
ยก ยกเว้นอสัญญตาภูมินะ
ครับยกเว้นอสัญญาสัตว์ใช่
ภูมิที่มีรูปอ่ะมีทั้งนามทั้งรูปดีกว่าอ่าภูมิที่มีทั้งทั้งนามทั้งรูปคือจตุโวการภูมิเอ้ยเขาเรียกว่าจตุโวการภูมิ
ปัญปัญจ
ปัญจโวการภูมิเนี่ย
อ่า
ยังไงยังไงซะก็มีจิตจิตดวงเนี้ยต้องอาศัยเกิดขึ้นในปัญจโวการภูมิเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่างจากตัวมโนทวาราวัจนะจิต
อืม
มโนทวาราวัจนะจิตไม่เป็นอย่างนั้นขอให้เพียงเป็นภูมิที่มีจิตก็พอ
ใช่
มีจิตเป็นใช้ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าแม้ในอรูปภูมิ ก็มีจิตดวงนี้เกิดขึ้นในภูมินั้นไม่มีรูปนะครับแต่จิตดวงนี้ก็เกิดขึ้นได้ทำหน้าที่นึกถึงอารมณ์ทางมโนทวาร
ครับ ใช่
นะครับ มันต่างแค่นี้เอง
อืม
ท่านละเอียดละเอียด อันหนึ่งวิญญาณธาตุนี้เมื่อจะเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติที่มีการตัดสินและมีการนึกถึงอารมณ์ทางปัญจทวารและมโนทวารเป็นกิจอันนี้กล่าวไปแล้วนะครับ
อ่า
แม้นพยานที่ไม่สาธารณะด้วยสาวก หกอย่างนะครับย่อมถือเอา ย่อมถือเอาอารมณ์ที่วิญญาณดวงนี้ถือเอาแล้วเท่านั้น นะครับพึงทราบว่าเพราะความที่สามารถถือเอาอารมณ์ได้ทั้งหมดได้หมด จึงมีคติความเป็นไปดุจคติของพระสัพพัญญุตญาณ อยู่แค่นี้ก่อนนะครับท่านก็พูดด้วยว่า จริงๆแล้วตัวมโนทวาราวัชนะจิตเนี่ย มีคติก็คือเหมือนเหมือนมีเหมือนสัพพัญญุตญาณทุกอย่างเพราะว่าการที่พยานทั้งหกจะเกิดขึ้นมารู้อะไรเนี่ยนะครับ ต้องมีจิตดวงนี้ก็ต้องมีจิตดวงนี้เกิดขึ้นปรารภอารมณ์นั้นให้ก่อนนะครับถ้าพูดอย่างนี้มันอาจจะเห็นไม่ชัด ก็ต้องพูดถึงพยานทั้งหกว่ามีอะไรบ้างท่านก็ ทั้งแวะก่อน เพื่อเพื่อที่แวะมาเนี่ยเพื่อจะอธิบายว่าทำไม ถึงบอกว่ามีคติเหมือนกับพระสัพพัญญุตญาณนะครับ ท่านก็แวะอธิบายว่าพยานหกอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนี่คืออินทริยปโรปริยตญาณนะครับแปลว่าพยานที่รู้ความยิ่งความหย่อน แห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย นะครับรู้ว่าคนนี้อินทรีย์อ่อนรู้ว่าคนนี้อินทรีย์กล้าแข็ง นะครับจึงแสดงธรรมได้เหมาะสมแก่อินทรีย์ของเขา นะครับพูดง่ายๆคือรู้อินทรีย์ของสัตว์ อย่างที่สองคือสัพพัญญุตญาณก็คือพยานที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อย่างที่สามคืออนาวรณญาณนะครับพยานที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่าง ไม่มีอะไรฝังกันได้จริงๆแล้วท่านบอกว่า อ่าสัพพัญญุตญาณกับอานาวรณญาณเนี่ยเป็นญาณเดียวกันเพียงแต่ว่าอาการต่างกัน สัพพัญญุตญาณเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่อานาวรณญาณเนี่ยรู้ได้โดยที่คือประสงค์จะรู้อะไรรู้ได้โดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้นะครับ เป็นอย่างนั้น อย่างที่สี่คืออาสยานุสยญาณนะครับเป็นญาณที่รู้อาศัยและอนุสัยของสัตว์ นะครับคำว่าอาศัยในที่นี้คืออัธยาศัย คำว่าอัธยาศัยคืออะไรอธิบายอีกก็คือความที่ใจน้อมไปโดยมาก ยังไงก็เรียกว่าอัธยาศัย นะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นพยานที่รู้อัธยาศัยรู้อนุสัยของสัตว์ก็คืออนุสัยเจ็ดนั่นแหละฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็สามารถแสดงทำให้เหมาะกับ อัธยาศัยเขานะครับเหมาะกับกิเลสของเขา อย่างที่ห้าคือมหากรุณาสมาบัติญาณนะครับก็คือญาณตอนที่เข้ามหากรุณาสมาบัติ ปกติเราเคยได้ยินนะคือกรุณาสมาบัติใช่ไหมครับนั่นก็คือเป็นกรุณาเฉยๆซึ่งต่างจากกรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระ กรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นมหากรุณาเนื่องจากว่าไม่มีขอบเขต อย่างเรายังมีขอบเขตนะครับอย่างเราเนี่ย เดี๋ยวยกตัวอย่างไงถ้าอย่างอย่างเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาเราจะเกิดกรุณาได้เนี่ยเราก็จะเกิดกรุณาคนสัตว์ที่ต่ำกว่า อย่างกรุณาหมาแมวเงี้ยกรุณาคนที่มีฐานะต่ำกว่าเราใช่ไหมครับ ไอโอกาสที่เราจะกรุณาเทวดาเนี่ยไม่มีหรอกเพราะไอเทวดามันมันเหนือกว่าเราตั้งเยอะใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่มัน ท่านเหนือกว่าเราตั้งเยอะเราไม่กรุณาแน่นอนไม่เกิดจิตกรุณาแน่นอนใช่ไหมครับแต่พระองค์ไม่ใช่อย่างนั้นพระองค์กรุณาหมดเลยไม่ว่าจะสัตว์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 เล็กสัตว์น้อยเนี่ยสัตว์ใหญ่ขนาดไหนกรุณาหมดเพราะถือในฐานะเดียวกันคือ เป็นผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น